คือว่ามีมีพี่มาปรับทุกข์มีพี่เขามาปรับทุกข์อะค่ะว่า เอ่อมีอาการแพนิคที่เคยเป็นมาก่อนอะกำเริบ แล้วก็เพราะทุกข์ใจอะค่ะเพราะทุกข์ใจกังวลใจกับลูกอะค่ะ ลูกที่ เอ่อ จะเรียกว่า เขาไม่ได้ดั่งใจนั่นแหละเนาะ ก็คือลูกที่เขา อ้างโน่นอ้างนี่ไม่ไปทำงานอะไรเงี้ยแต่ตัวเองพอบอกว่าไม่สบายอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วแต่ ดึกดื่นก็ไม่นอนอะไรเงี้ยวันหนึ่งเปิดเปิดประตูขึ้นมาอ้าวลูกยังไม่นอนตีห้าแล้วยังเปิดคอมอยู่อะไรเงี้ยทีนี้แม่ก็เริ่มกังวลนะคะกังวลว่า เออลูกฉันจะเปลี่ยนได้ยังไง เอออย่างนี้จะสอนได้ไหมอะไรเงี้ยก็เริ่มคิดมากขึ้นแล้วอาการทุกข์มันก็เกิดขึ้นมาใช่ไหมคะ แบบนี้จะอยู่ไปยังไงอะไรเงี้ยกังวลเรื่องของลูกว่าเออลูกโตขนาดนี้แล้ว ก็ไม่เปลี่ยนสักทีอะไรเงี้ยแล้วเมื่อไหร่จะเปลี่ยนอะไรเงี้ยก็มีความกังวลเป็นห่วงลูกอะไรเงี้ยค่ะทีนี้พี่เขาก็เกิดอาการฟุ้งซ่านที่ว่าเป็น แพนิคอะไรเงี้ยเกิดขึ้น แล้วแต่ว่าพี่เขาก็พอมีสติตรงที่ว่าเขาพอรู้ว่าเอออันนี้คืออาการแพนิคแล้วเขาก็เคยไปหาความรู้ว่ามันเกิดจากใจมันต้องแก้ที่ใจอะไรเงี้ยแต่แต่ด้วยความที่ เรียกว่าอะไรล่ะสมาธิฐิหรือว่าคำที่เราจะเอามาสอนใจตัวเองในขณะที่กิเลสเกิดอ่ะมันก็ยังไม่ได้เยอะอะไรมากพี่เขาก็ใช้วิธี ไปเขียนใส่กระดาษอะค่ะว่า อ่าลูกก็ไม่ใช่ลูกของเราหน้าอะไรเงี้ยอะไรต่างๆอะค่ะก็ก็ทำให้พี่เขาสงบลงได้บ้างทีนี้อะค่ะปิ่นก็เลยจะมาถามท่านสมณะหรือว่าขอความเมตตาสมณะนะคะให้ให้สมาธิฐิในการที่จะพิจารณาให้ใจตรงนี้ค่ะคลายทุกข์ลงได้มากยิ่งขึ้นนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
จริงเขียนก็ได้ถ้ามันสอนแล้วแต่ว่าค่อนข้างจะเป็นสมถะหน่อยนึง ตอนนี้มองว่าก็ก็ปัญหาอย่างเงี้ยก็จะเกิดถ้าถ้ามีลูกแล้วเราเราไม่ได้ ปฏิบัติธรรม พ่อแม่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมแล้วเวลามีลูกเนี่ย ก็จะ จริงๆลูกเป็นตัวซึมซับเป็นความความเป็นของแม่ของพ่อนั่นแหละของผู้ปกครองนั่นแหละเพราะวัยเด็กๆเนี่ยเขาจะมีพ่อแม่เป็นไอดอลนั่นแหละ คือเขาซึมซับความเป็นแม่จากเขาเนี่ยการที่ลูกนิสัยไม่ดี ติดเกมติดแท็บเล็ตอะไรพวกเนี้ยก็มันก็สะท้อนว่าเราเนี่ย เลี้ยงลูกมาอย่างนี้ลูกก็เป็นอย่างนี้เพราะนั้นพอเกิดลูกโตขึ้นความรุนแรงจากการทำพวกนี้แล้วความกังวลใจเราจะถูกกระตุ้นตลอดเวลาเมื่อเห็นลูกทำอย่างนี้เรากระตุ้นใจตกใจเลยสุดท้ายมันจะอะไรไม่รู้ก็ตกใจไปหมดเล็กน้อยก็ตกใจก็กลายเป็นแพนิค แพนิคมันไม่ได้เกิดทันทีไงมันเกิดสะสมมานี้ถ้าจะแก้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราไปเขียนเขียนแล้วทำสมถะอย่างนี้อย่างนี้เลยมันจะได้เลย มันต้องเปลี่ยน วิธีปฏิบัติตนของแม่เลยอ่ะ จากไม่ถือศีลก็ต้องมาถือศีลเพราะว่า <coughs> ตอนนี้มันยากแล้วเพราะว่าลูกโตแล้วไปเป็นนิสัยอย่างนั้นแล้ว เราต้องยอมรับว่ามันจะต้องมีวิบากอย่างนั้นแหละที่ลูกจะต้องอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่เราคิด แต่เหนือกว่านั้นคือ แม่นี่จะต้องปฏิบัติ ศีลเนี่ยโดยเฉพาะศีลข้อหนึ่งเนี่ย ให้ได้ดีขึ้น โดยเฉพาะ เวลาอารมณ์หงุดหงิดไม่ได้ดังใจเนี่ยเออต้องฝึกวางใจว่าลูกเขาเขาต้องแม่เข้าใจว่าลูกกระบวนการลูกกว่าจะโตมาเป็นอย่างเงี้ยเพราะเราทำผิดพลาดมาตลอดเวลาทำให้สั่งสอนให้ลูกมาเป็นอย่างนี้ เพราะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจจุดนี้เนี่ยเราก็จะวางใจได้ยาก นะแล้วยิ่งมาทำไม่รู้กฎแห่งกรรมด้วยเนี่ยยิ่งยากเพราะว่ามันจะลูกยังไงก็ไม่ได้ดังใจแน่นอนเพราะว่าเราสั่งสมมาอย่างนี้ล่ะยิ่งเห็นลูกทีไรก็โอ๊ยทำไมไม่ได้ดังใจงี้งี้ไปเรื่อยแล้วก็จะไปบังคับลูกด้วยวิธีการต่างๆลูกก็ยิ่งจะห่างไกลจากแม่ไปอีก สุดท้ายเนี่ยมันจะได้ยากเลยดังนั้นถ้าแม่หันมาแบบทำแค่ถือศีล ข้อที่หนึ่งให้แม่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะ พอเจอกับลูกทีไรก็เออหงุดหงิดขึ้นมาละไม่ได้ดังใจมาละต้องพยายามสอนตัวเองอบรมตัวเองทีนี้ไอ้เขียนไปเนี่ยมันก็กำลังมันจะน้อยไปหน่อยแต่มาเขียนมัน ค่อนข้างจะนั้นนะก็ฟังธรรม เข้าหมู่กลุ่ม แล้วก็พยายามอ่าเข้ากลุ่มก็ไปถามปัญหาเรื่องนี้แกสำนักสิกขมาก็หรือฟังเทศพ่อครูเรื่องนี้ที่พ่อท่านน่ะท่านเขียนไว้เยอะๆอะไรเงี้ย จริงๆเนี่ยถ้าถ้าเป็นญาติธรรมนะเขาคิด สละตะเลยว่าอย่างครอบครัวของน้องต้นบุญเนี่ยเขาคิดสละตะเลยว่าอย่างเงี้ยเขาเลี้ยงลูกได้ยากละ สองคนกำลังของสองคนพ่อแม่ในการที่จะอบรมให้ลูกดีเนี่ยมันยากละเขามองอนาคตเห็นละพอลูกสี่ห้าขวบก็ยกขบวนมาเลย เขาก็เอาลูกมาไว้ให้ครูตุ๊กดูแลอะไรเงี้ย เนี่ยคือสิ่งที่จะทำให้มันได้ทีนี้อย่างโยมคนเนี้ย <laughs> ก็คงจะมาอย่างนั้นยากเพราะนั้นก็ต้องก็ต้องไม่มีทางเลือกอะแต่มาว่านะมาจะต้อง ไม่เป็นไรลูกคนนี้ก็วางใจไปทำเท่าที่ทำได้แต่ว่าจะดีขึ้นนะเมื่อแบบทำปุ๊บ ใจเราเนี่ยมันไม่ได้ไปบังคับลูกละ ลูกก็จะเริ่มรู้สึกว่าเออแม่เปลี่ยนไปอันนี้เป็นวิธีเดียวจริงๆว่า เออจากเดิมเนี่ยแม่เป็นคนอย่างนี้อย่างนี้มาเนี่ยลูกก็เลยอย่างเช่นเนี่ยอย่างเช่นยกตัวอย่างนะเออเราไม่มีเวลาให้ลูกอันนี้เป็นตัวสำคัญมาก เราไปทำงานเยอะๆหรือเห็นแต่งานเห็นแก่รายได้แล้วเอาเงินมาให้ลูกใช้เยอะๆลูกจะได้สบายเป็นความคิดทางรวยทางสบาย ใช่ไหม ก็ให้ลูกสบายๆ มีอะไรก็ประเคนให้ลูกแท็บบงแท็บเบ็ดไม่ขาด อยากได้เครื่องดนตรีเอาไปประเคนอย่างเงี้ยเป็นแนวคิดอย่างเงี้ย เพราะนั้นเราต้อง ลดละแนวคิดเหล่านี้มาเป็นแนวแนวคิดที่เออทำไงเราฝึกตัวเองให้ให้มักน้อยสันโดษลง พอแม่ปฏิบัติเปลี่ยนไปปุ๊บลูกก็จะสังเกตละเอ๊ะทำไมแม่ไม่โมโหเหมือนเก่า อ่ามันก็จะสังเกตละแล้วก็เราก็เริ่มแทรกไอ้ความรู้เรื่องธรรมะว่าลูกถ้าลูกเล่นอันนี้ไปเนี่ยเสียสายตาอย่างนั้นนี้อะไรเงี้ยค่อยๆแทรกไปนี่พูดถึงว่ามันมันถ้าตัวแม่เขาไม่ทำมันมันจึงยากไงแต่มันถึงบอกว่าไม่มีวิธีลัดหรอก <laughs> มันลัดไม่ได้นั้นถ้าปิ่นจะแนะนำว่าเออเธอลองมาปฏิบัติธรรมดูซิมาเข้าหมู่กลุ่มมาฝึกถือศีลดูซิถือศีลอย่างนี้มันจะเกิดผลอย่างนี้นะอะไรเงี้ย หรือว่าชวนมามามาปฏิบัติธรรมแบบตอนนี้มันมาไม่ได้ก็ออนไลน์ซูมหรือว่าไอ้อุโบสถศีล ถ้าถ้าเขามีปัญหามากๆเอาโทรปรึกษาได้ไหม <laughs> อะไรเงี้ยคือมิตรดีสหายดีเป็นเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะอันนี้ไปเริ่มตรงนี้ก่อน นะไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเรื่องนี้โอ้โหเจอมันเยอะจริงๆอ่ะ ไม่มีสูตรตายตัว
ค่ะขอบพระคุณค่ะใช่ค่ะ
หรือหรือบางท่านอาจจะมีสูตรตายตัวก็แนะนำได้นะอาตมาไม่มี
ค่ะก็ ก็ได้สมาธิที่มากขึ้นนะคะพี่เขาบอกเลยว่าณขณะที่จิตเขากำลัง มีอาการเกิดขึ้นเนี่ยก็คือฟังธรรมะไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะพี่เขาก็เลยต้องมากำหนดจิตด้วยการเออเขียนเขียนเขียนลงใส่กระดาษอะไรเงี้ยก็พอพอรู้ขึ้นมาบ้าง
เออจริงๆมันค่อนข้างจะยากแล้วเพราะว่าฟังธรรมะไม่รู้เรื่องมันอาจจะอาการหนักๆแล้วไงนั้นอาจจะต้องใช้สมถะช่วยหน่อยให้เขาผ่อนคลายอารมณ์แล้วก็มามาฝึกถือศีลเบื้องต้นง่ายๆจากเรื่องกินอยู่หลับนอนฝึกกินมังสวิรัติฝึกลดอาหารมื้อลงอะไรพวกเนี้ยมันก็จะ มันจะสติมันจะแววไวในการดึงจิต แล้วก็หัดช่วยเหลือคนให้มากๆอย่าไปมุ่งแต่ว่าเราจะเอา เฉพาะลูกเราอะไรพวกเนี้ยบางทีเราการที่เราไปช่วยคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นอย่างนั้นอย่างนี้มันก็จะมีผลกับในการดูแลลูกเราด้วย เวลาจิตเราตกอ่ะจะดึงขึ้นมาได้มันยากเหมือนกัน
ท่านคะ
เหมือนซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ย
ขออนุญาตแทรก
อ่ะมีต่อไหม
ไม่มีแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
จะหมดเวลาอีกสิบนาทีอ่าสาธุ